สวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อยายแม่พามาเก็บเห็ดหูหนู เห็นแล้วเด้ผู้นึงพุ่นนะย่างเข้ามา เห็นแล้วเห็นแล้วพุ่น ต้นแรกแหกหมาน เก็บเห็ดหูหนูหน้าหนาวพี่น้องจ้าพุ่นนะ เห็นแล้วมาเด้อเก็บนำกันพี่น้อง เอิ้นกัน งามงามแหมแข็งเก่งเด้ง งามงาม เย็นมือ <laughs> หูหนู ดอกงามงาม กำลังแกง จิบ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 เสียงนก โอ้ยมื้อนี้เขาเอาขนมมาให้เจ้าหลายหลายตัว ขนมซื้อขนมมาห่อบักใหญ่ขนมปัง เดี๋ยวสิเอาให้เพิ่น งามงามพี่น้อง เก็บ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  นกน้อย ขนมซื้อมาแล้วกินบ่ทันจั่งซี้เพิ่นสิเสีย เอามาให้เพิ่น น่ะ หมดแล้วมั้ง หมดแล้ว ทันเลยยังอยู่ นี่เพิ่นพี่น้องซื้อมาตั้งห่อหนึ่ง ซื้อมาไว้อันสามสี่อัน มันกิน ย้านกินบ่ทันพี่น้อง เอาให้นกให้หนูกิน ลางเทื่อก็เอาไปให้เป็ดอยู่อั่นพู้นหนองสระหลวงพู้น เขามาจั่งซี้ เฮาก็มาให้นกให้หนูกิน ให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นกินนำ เก็บเห็ดต่อพี่น้องพู้นน่ะ งามงาม พู้นน่ะ พู้นน่ะ คอนพู้นยังคักพู้น พู้น อันหนึ่ง เก็บตรงนี้ก่อน มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดหูหนูหน้าหนาวนำยายแม่ โอ้ย อ่อนๆอยู่นี่ นี่น้อยหนึ่ง เก็บเอาต้นมันใหญ่ก่อนเนาะพี่น้อง เห็ดหูหนู คันเขาใส่ถุงมือซ้อนนะพี่น้อง มันก็เก็บบ่ถนัด พ่อแม่พี่น้องมันว่าใส่ถุงมือซ้อนแม่ยายแม่ว่าซั่น โอ้ย มันใส่แล้วพี่น้อง เก็บบ่ถนัดแหม มันเคียงเนาะ ถุงมือ ถุงอันผ้านะ ใส่ซ้อนถุงอันนี้เฮานะ เคียงแงงๆอยู่ โอ้ย ขึ้นหน่อยแท้ ปล่อยเพิ่นไว้ซะก่อนนะ บ่ใหญ่ปานใดเว้ย นี่ นี่ ปล่อยเพิ่นไว้ซะก่อน เก็บเอาซุมเพิ่นใหญ่นี่ ใหญ่ก็บ่ลื่นกันดอก มันออกพร้อมกัน <laughs> อ่อนพอดี ต้นน้อย เหี่ยลงนี่ เด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดหูหนู นำยายแม่ อ่ะ เหี่ยอีกละ จักเหี่ยลงไสบุ หลุดมืออีกละ ไปเก็บฝั่งพุ้นพี่น้อง นั่นดิ อยู่สูงสูงเอาบ่ได้ดอก พุ้น เทิงหัวพุ้นพี่น้องจ้า ซุมหนึ่ง พุ้น อยู่สูงสูง พุ้นนะ เอาบ่ได้ อยู่ดิน ก่อนตกอยู่ดิน ไปล้างเอาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็ได้ล้างอยู่แล้วล่ะ ล้างแล้วก็ผึ่ง ดอกงามไหม สวยงาม จักดอกเห็ดอยู่ไส มืออยู่ไสพี่น้อง มันสั่นบ่เห็น มันหนาวแหม <laughs> มันนะ งาม เก็บเอาไปล้างไว้ดีๆ ตากแห้งไว้พี่น้องจ้า เห็ดหูหนูเพิ่นเก็บได้โดนปีเนาะ 3-4 ปีเพิ่นก็บ่เน่าเด้พี่น้อง เห็ดหูหนูนี่ แต่เพิ่นตากเฮาแห้งได้ที่แล้วนะ ต้องอบแน่ ผึ่งไว้แน่ เคียงทำความร้อนเฮียนเนาะ มันก็อุ่นแล้วเฮาเปิดถิ่มไว้ ผึ่งไว้ล้างดีๆ เพิ่นก็ 2-3 มื้อมันก็แห้งกรอบพี่น้องจ้า เก็บได้โดนอยู่จ้ะ นะ น้อยเห็ดหูหนูนะหากินยากแล้วพี่น้อง ป้าอันเคยไปเก็บหั่น เขาจนเจ้าจนฟันลงต้นไม้ต้นไหลใหญ่ๆ ก็ฟันลงถางลงเบิดพี่น้องจ้า บ่ได้เก็บเลย น้องหมองเนาะ ก็สิหากินยากเลยเด้บาดทีนี้ <laughs> นับมือไปแล้ว ป่าแปนไปเบิดแล้ว ขึ้นเทิงภูก็บ่ค่อยออกเด้พี่น้อง <coughs> เห็ดหูหนูเพิ่นมักอยู่ซุ่มๆ จังซี้นะ ชื้นๆ เนาะ คันแห้งคักแล้วเพิ่นก็บ่ออกเด้ สิมักอยู่ชื้นๆ จังซี้ล่ะนี่ มีอ่อนอยู่ ออกหลายอยู่เด้พี่น้อง ป่าอันขอนนี่นะ แต่เพิ่นยังน้อยๆอยู่ เพิ่นยังบ่ใหญ่เนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ้า <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง <laughs> พอได้เป็นกำลังใจหาเห็ด หาเฮ็ดคลิปใหม่ๆ หาเห็ด <laughs> เก็บหอกเก็บเห็ดเก็บผัก <laughs> คลิปใหม่ๆสู่พี่น้องเบิ่งจ้ะ แล้วชีวิตต่างแดนพี่น้อง มันดอกน้อยๆ หลายอยู่พุ้นพี่น้อง มันหันน้อยๆอยู่พุ้น โอ้ย ยังบ่จบเนาะ ชีวิตต่างแดน <laughs> เวลาว่างเฮาก็เข้าปอกเข้าป่า มีความสุขพี่น้องจ้ะ ความสุขทางใจ ไปย่างเลาะต่อพี่น้อง เอาไปทางพุ้นละ ปาด แล้วเบิ่งขอนนั่นนำข่อยพี่น้อง โอ้ ตกคลอง ตกคลองห้วย <laughs> เป็นห้วยเด้พี่น้องแถวนี้พุ้นนะ เป็นห้วยไหม เบิ่งในขอนนี่นะ ปาด ปะติโท ติโท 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 พี่น้องไปนะ เก็บ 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 บัดนี้นี่ เก็บอันนี้ก่อน งามคักเนาะ ปะติโท เด้อพี่น้องเก็บเห็ดหูหนู เว้าบ่ออกมันหนาวพี่น้อง เสียงนกจิบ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  ขอนเดียวแกงอิ่มเลยพี่น้องจ๋า ขอนเดียวแกงอิ่ม เห็ดหูหนู หูหนู หมุนปอกหมุนป่า ป่าก็บ่เป็น บ่ฮกดอกพี่น้อง <laughs> ป่าเป็นแปนเนาะ ป่าหน้าหนาวบ่คือหน้าฮ้อนนี่ หน้าฮ้อนใบหมอกใบไม้ฮกเป็นตาย้าน หมุนเข้า ล้างเอาขี้ดิน ขอนติดขี้ดิน บ่คือจึงเก็บอยู่นำต้นดอก เก็บนำต้นสะอาดดีอยู่ อันนี้ก็สะอาดอยู่ดอกพี่น้อง ขี้ดินฟงธรรมดาเนาะ ฝนตกใส่มันก็ฟงใส่ธรรมดา ขอนเดียวแกงอิ่ม หาตื่มกันอีกพี่น้อง ย่างต่อ เดินต่อ ข้างนี้ก็ออกตัวแล้วเนาะ บ้านเพิ่นบ่ออก นี่ ข้างนี้ก็ออกพี่น้อง บ่หลาย ไปเลยพุ่น งาไม้ ผมเดินสิย่างผ่านเพิ่น ตื่มกัน สองดอกก็เก็บตื่มกัน อันห้วยอยู่กลางป่ากลางโคกสิเนาะพี่น้อง อันบ้านเฮาก็หาสอนฮวกสอนหยังเนาะพี่น้องเนาะ ห้วยอยู่กลางป่ากลางหนองสิเนาะ เขาป่านพี่น้องข้าพ่อ ตื่มกันอีก ก็มีคนย่างอยู่เนาะ ที่ป่าก็เด็ดเนาะ ถ่ายรอบป่าสู่เบิ่งพี่น้อง ได้แม่หาย่างเลาะ บ่มีพี่น้อง ย่างมาป่านี่ เขามาทางหมุนมานี่ หาเบิ่งเบิ่งไม้พี่น้องจ๋า เป็นตะออกตะออกหันบ่ออกพี่น้อง ไม่เจอสักต้นเลย มีงาไหม งาน้อยๆ ย่างมาตั้งไกลยังพ้อ กำหนึ่ง เบิดละ กำหนึ่ง พันหูช้างพี่น้องจ้ะ พันหูช้าง พู้นนะ ดอกใหญ่ใหญ่ เห็ดหูหนูพันหูช้าง ดอกใหญ่คักใหญ่เนี่ย แล้วบางคนนี่พี่น้อง บางคนนี่ เด้อพี่น้องเก็บเห็ดหูหนูยายแม่อีก นะ งามคักซะละ นั่นคอย เก็บเห็ดหูหนู ข้อยก็สิมาตอบคอมเมนต์พ่อแม่พี่น้องจ้ะ เพิ่นว่าไปเก็บเห็ดจั่งใดคือบ่เอากะต่าว่าซั่น ข้อยบ่ค่อยถือกะต่าดอกพี่น้องจ้าเนาะ มันเคียง ข้อยยามเข้าปกเข้าป่าเข้าดง จักเป็นหยังข้อยบ่ถนัด ลางเทื่อข้อยก็เอาไปนำอยู่ดอกพี่น้องจ้า แต่ว่าข้อยมักเอาถุงน่ะจ้ะ เก็บใส่ถกใส่ถุงได้เต็มถกเต็มถุง ข้อยก็ยัดใส่เป้พายออกมาหารถเลย <laughs> ข้อยถนัดทางนั้นพี่น้อง ข้อยถนัดทางเอาถุงผ้า ข้อยใส่ถุงผ้าตั๊ว บ่อีหลีแต่ข้อยก็บ่ถือกะต่าเด้พี่น้องจ้า ว่าหยังคือบ่ถือกะต่าซั่น ข้อยมักไปสบายๆ นะพี่น้อง ลงรถข้อยใส่เป้ใส่หลังแล้วก็ย่างเลยขึ้นภูขึ้นเขาไปจั่งซี้ สำบายแหม มันจะเอาถุงกระดาษมาเก็บ เก็บ เก็บใส่ เก็บใส่แล้วก็ยัดใส่เป้ ย่างเลยจั่งซี้นะ มันคล่องแคล่วดีพี่น้องจ้า มันถามมาหลายเทื่อแล้วข้อยก็บ่ได้เว้าจักเทื่อ หัวแต่คิดพ้อจ้ะ เห็ดหูหนู หน้าหนาว <laughs> ไปก็ไปล้างพึ่งไว้พี่น้อง ว่าจะกินยามบ่มี เบิดละ เบิ่งขอนนี้พี่น้อง ลมพัดจนเหี่ยวเบิด โอ้ย นี่ละเห็นบ่ล่ะ ตกลงใส่บุ ปั๊บโดด บ่เห็นจ้อย พุ้นน่ะ เห็นบ่ หนาวๆ ลมพัดลมตีเนาะ ออกบ่หลายพี่น้อง ออกน้อยๆ พอได้เก็บตื่มกัน ซี่ละ พอหม่องละดอก ก็เก็บตื่มกัน น้อยๆ กำลังพอดี <laughs> เด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดนำยายเม อยากเว้าแล้วมันหนาวพี่น้อง <laughs> ดอกน้อยๆ นึงหัวแต่สิออกพี่น้องนี่ ยังมัน ปล่อยเพิ่นไว้พี่น้องน้อยๆ นึง หุ่นแม่นเบิดนี่ ปล่อยเพิ่น เพิ่นใหญ่สุดยังมาเก็บ มันออกยังเอาน้อยๆ นี่ นี่เพิ่นสิมักออกนำต้นจั่งซี้พี่น้องนี่ เขาก็ลืมหมดชื่อเพิ่นนี่เนาะ เนี่ยต้นอันนี้ล่ะนี่พี่น้องนี่ นี่ ต้นจั่งซี้ล่ะเพิ่นออกนี่ ต้นอันนี้ แต่ข้อยลืมชื่อเพิ่นพี่น้อง ต้นอีหยังข้อยก็ลืมนี่ หน่อย ตื่มกัน บ่ค่อยมีพี่น้องป่านี่บ่ค่อยออก ดอกแข็งดีแท้ ออกว่าหลายพี่น้องออกบงละเล็กละน้อย ขอนละเล็กละน้อย จุ่มนี่ <laughs> หยิบเห็ดก็สิบ่ถึก แม่ข่อยมือไหม เย็นหลายหยิบเห็ดก็บ่ถึก ฟ้าแล้วเบิ่งพี่น้อง <laughs> น้องน้อยๆนึงนี่นี่ นี่ ไอ้ช่วงนี่เป็นกีๆอยู่พี่น้องนี่ เก็บเบิ่งเด้ออันไหนสิเก็บได้ก็เก็บเนาะโอ้ยเดี๋ยวเด้อพี่น้อง ถุงมือก็ขาดแล้วบัดที่นี่ เก็บมันเก็บได้นะเนาะอันนี้ก็น้อยโพดปล่อยไว้ซะก่อน นี่ปล่อยมันไว้นี่ ถึงแดดถึงลมแล้วก็ใหญ่ดอกนี่ <laughs> นี่มันก็สิออกปล่อยมันไว้ซะก่อน หาเราอังคอนน้ำอันขี้ดินนั่นสิล่ะพี่น้องมันค่อยออกเนาะนี่ คอนนี่สินะ ปีนี้บ่ค่อยออกเลย ดอกน้อยๆ เก็บตื้มกัน กัน ขอนไหม หยิบเห็ดก็สิบ่ถือแล้วพี่น้องมันสิเห็นหลายบ่ ตื่มกัน แล้วเพิ่นว่าเก็บหน่อยไปหาหลายเก็บเห็ดดอกเดียว เก็บไปเก็บมาส่วนแล้วได้แกงพอดี <laughs> ออกน้ำงาไว้น้ำขี้ดินพี่น้อง <laughs> ออก ได้ออกเป็นน้ำต้น นกฮ้องแก๊ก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 ว่าซั่น ฮ้องย่างมากเลยว่าเห็น ตอนนี้หน่อยนี่ ต้นนี้หน่อยนี่ ดอกงามงามด้วยหน่อยก็เถอะเนาะ เพิ่นอยู่อันนี้ต้นไม้นิดหน่อย ดอกงาม ได้มาหลายเติบได้ยายแม่มื้อนี้พุ่น เออ ซ่อนแต่ดอกงามๆ ก็สิล้างผึ้งไว้แล้วพี่น้อง ได้หลายคักเนาะ งามคักงามแน่พี่น้องจ๋า มาเด้อ มาเอาไปแกงนำกัน เห็ดหูหนูหน้าหนาว ก็สิล้าง ล้าง ล้าง เด้งตึงดึงดึงเลยพี่น้อง ล้างดีๆ ล้างสิเอาไปผึ่งไว้ละบัดนี้ งามคักเนาะพี่น้องจ้ะ แกงก็แกงแล้ว เฮ็ดจั่งใดกินเก็บมาไว้แล้วพี่น้อง ช่วงมันออกก็เก็บมาไว้เนาะ ล้างแล้วก็สิเอาผึ่ง ผึ่งไว้เพิ่นแห้ง แห้งแทบกันเด้พี่น้อง เอาสิเฮาก็มาอันลวก เอามาแช่น้ำ เฮาก็ไปลวกแล้วบัดนี้ นี่สดๆเลยจ้ะ เห็ดหูหนูธรรมชาติจ้ะพี่น้องจ้ะ งามๆเลย ได้หลายเติบมื้อนี้ ได้หลาย ได้สมควรเติบอยู่จ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเมลี่ในเด้อพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้อง อันนี้ <coughs> ก็ล้างแล้วก็สิแบ่งไปให้หมู่นี่ นี่พี่น้อง อันนี้ได้หลายเด้พี่น้อง อันนี้สิแบ่งไปให้หมู่ ได้คนละครึ่งพี่น้องจ้ะ ได้คนละครึ่ง แบ่งกันไปแกงพี่น้อง